Pop Life Entertainment และ Salt Lake Comic Con ผนึกกำลังร่วมกันจัดงาน Pop Life Fan Experience พบกับ Superstar ชื่อดังระดับโลกที่จะมาร่วมสร้างสีสันภายในงาน อาทิคริสเตียนแนนนักแสดงชื่อดังจาก Game of Thrones เดนิเอลโรแกนนักแสดงจาก Star Wars Episode 2 เกโกรีไซผู้ให้เสียงไมเคิลแอนเจโรในภาพยนตร์นินจาเต่า ลีโฮลิด้านักแสดงและนักร้องชาวญี่ปุ่น
私の胸に片思い席。
นานะยามาดะอดีตสมาชิกวง NMB48
どうしよう。
ยานาคิคุดูโอเจป๊อปสุดฮอต
ヤナ。I am キク。We are ヤナキク。
และเกสโนวาศิลปินชั้นนำของไทย
เพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน
พร้อมด้วยกิจกรรมสุดสนุกมากมายของเหล่านักสะสมของเล่นตัวจริง เพราะฉะนั้นงานนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาด และพบกันในวันที่ 10-12 มีนาคมที่ GMM Live House ชั้น 8 Second World สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Official Poplife